6 อาหารสุดอันตรายที่เรายังกินกันอยู่ คุณเองก็กิน ไปดูกัน หอยนางรมสด หอยตัวโตๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มหอมแดงเจียว แค่นึกก็น้ำลายสอแล้ว แต่จงระวังให้ดี เพราะในหอยสดเนี้ยมีความเสี่ยงจากแบคทีเรียที่เป็นต้นกำเนิดของอหิวาตกโรค โดยมันจะส่งผลให้เราอาเจียน ปวดท้อง และมีไข้สูง มีรายงานว่าในระหว่างปี 1989 ถึงปี 96 ชาวอเมริกันเสียชีวิตจากการกินหอยนางรมสดถึง 75 คน ซึ่งนั่นก็มาจากเจ้าแบคทีเรียในหอยนั่นเอง ทางที่ดีหากอยากอร่อยแบบไม่เสี่ยง ควรกินแบบปรุงสุกจะปลอดภัยกว่าเด้อ แอปเปิลเฮ้ย นี่มันผลไม้สุขภาพไม่ใช่เหรอ แล้วจะเป็นผลเสียกับเราได้ไง ก็จริง แต่ถ้าเป็นแอปเปิลเคลือบแว็กซ์แล้วก็บอกเลยว่าอันตรายมาก แว็กซ์เนี้ยเป็นสารพิษที่ร่างกายย่อยไม่ได้ และไม่สามารถละลายออกไปด้วยการล้างน้ำเปล่า หากกินเข้าไป สารเหล่านี้จะเกาะตามทางเดินอาหารของเราจนไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป แล้วเราควรทำยังไง ก็แค่นำมาแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ แล้วนำมาล้างซ้ำอีกครั้ง หรือไม่ก็ปอกเปลือกกินซะเลย จะดีที่สุด นมวัว คุณอาจจะเกาหัวแกลกๆว่า นมที่มีประโยชน์เนี่ยนะ จะส่งผลเสียต่อร่างกาย ซึ่งหากดื่มตามปกติก็คงไม่เป็นไร แต่หากดื่มมากเกินไปก็อาจทำให้ท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือโรคอ้วนจากไขมันในนมได้ แม้ว่าในนั้นจะอุดมไปด้วยแคลเซียม วิตามินดี และเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ก็ยังไม่ได้เหมาะสมกับทุกคน ดังนั้นควรเลือกประเภทของนมให้เหมาะสมกับสุขภาพ และดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนะจ๊ะ ไส้กรอก เมนูโปรดของหลายคนรวมถึงแอดด้วย หาซื้อได้ง่าย แถมอร่อยอีก แต่ไส้กรอกนั้นพกสารเคมีและโซเดียมมาเต็มพิกัด หากกินมากๆเข้าก็เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็ง นี่ยังไม่นับไขมันในนั้นที่มัดรวมโรคหัวใจ ความดันเลือดสูง และโรคหลอดเลือดสมองที่อาจส่งตรงถึงปากคุณได้ แต่ถึงจะร้ายกาจยังไงก็ยังกินได้ เพียงแต่อย่ากินบ่อยและเยอะจนเกินไปเท่านั้นเอง นานๆทีแล้วกันเนอะ ขนมปังขาว เจ้าขนมปังขาวนุ่มฟู ใครๆก็ชอบ แต่ถึงจะชอบมากแค่ไหนก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่ง เพราะขนมปังขาวจะถูกขัดสีจนสารอาหารดีๆหายออกไปหมด เหลือแต่แป้งที่ย่อยแล้วกลายเป็นน้ำตาลได้ง่าย เมื่อร่างกายดูดซึมเข้าไปมากๆทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น อาจเสี่ยงให้เกิดความดันและไขมันในเลือดสูงได้ ทางที่ดีควรเลือกเป็นขนมปังโฮลเกรนที่มีการขัดสีน้อย และคุณค่าทางอาหารครบถ้วนจะดีกว่า รับรองอร่อยง่ายสบายพุง ปูอัด เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่าปู แต่ไม่ได้มีส่วนผสมของเนื้อปูเลยซะอย่างนั้นนะจริงๆแล้วเจ้าเนี่ยทำมาจากปลาผสมแป้ง เครื่องปรุงรส และสีผสมอาหาร แทนที่เราจะได้โปรตีนอย่างที่ตั้งใจ อาจจะได้สารเคมีเข้าสู่ร่างกายแทนซะงั้น นอกจากนี้ปูอัดหลายยี่ห้อยังมีส่วนผสมของถั่วเหลือง ซึ่งใครแพ้ถั่วแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลก็คราวนี้แหละ แม้มันจะไม่ใช่อาหารที่มีประโยชน์ แต่หากกินเข้าไปในปริมาณที่พอดี ก็ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายหรอกนะ อย่ากินเยอะก็พอ ถ้าคุณชอบก็เอื้อมนิ้วมากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ